เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาต่อเนื่องกัน เรื่องจากว่าการทำบุญทำกุศลเนี่ย มันให้ผลช้านะดังที่กล่าวไว้แล้ว มันให้ผลช้าต้องรอจนโน้นน่ะบั้นปลายชีวิตรอภพหน้า คนก็เลย ต้องหันไปเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาทั้งหลายเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลาย ซึ่ง คาดว่าจะช่วยให้รวยได้ทันใจอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ซึ่งจะช่วยให้รวยได้ทันใจ แล้ว แต่ละอย่าง ล้วนทำไม ที่เขาโฆษณากันน่ะล้วนเอาความรวยมาล่อตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นพญานาคเอ่ยบูชาพญานาคแล้วรวย บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วรวย บูชา เจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่แล้วรวยนะ <laughs> ก็เฮกันไปนะ เหมือนอย่างกับเจ้าไข่อย่างเงี้ย ก็เฮกันไป วัดไหนที่ เขาให้ หวยแม่นสักงวดนี่โอ้ยนะ <laughs> วัดแตกเลยวัดแตกเลย ตรึมหมดนะ แต่คราวนี้ มันไอ้ความรวยเนี่ย มันมีเหตุและปัจจัยของมันอยู่ ไม่ใช่ว่าเรานี่จะรวยกันได้หมดทุกคนหรือจะรวยได้ทันใจทุกคน มันมีเหตุและปัจจัยของเขาอยู่ พระพุทธองค์ก็บอกแล้วว่าเหตุและปัจจัยที่จะทำให้รวย ก็คือการให้ทาน คนที่ให้ทานเป็นนิจ ก็มักจะมีโชคมีลาภมีเอกลาภบ่อยๆอย่างเงี้ยนะ และเมื่อ ล่วงลับไปแล้ว เกิดใหม่ก็จะเป็นคนรวย คนที่เกิดมาสวยมางาม ก็คือการรักษาศีล ถวายผ้าป่าอย่างเงี้ยนะ ถ้าพูดไปแหมพระก็จะเอาอย่างเดียวสิมันไม่ใช่มันเป็นอานิสงส์ของ พระพุทธเจ้าของพระพุทธองค์ที่ได้ตรัสเอาไว้แล้วอ้าวอาตมาไม่สามารถที่จะอย่างรู้ได้ขนาดนั้นหรอกนะ เป็นความ อนุเคราะห์สงเคราะห์ความเมตตา ของพระพุทธองค์ ที่ชี้เหตุชี้ผลให้ ว่าทำอย่างไรถึงจะรวย หลวงพ่อโตเคยอ่านหนังสือสมเด็จพุทธาจารย์โตนะ ว่าลูกอยากจะรวยอ่ะ ไปขอหลวงสมเด็จหลวงพ่อโตลูกอยากจะรวยเหลือเกินหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตก็บอกว่า มึงอยาก ปลาตัวเบ้อเร่อเลยผุด <laughs> อยากรวยมึงให้เขามั่งยังเงี้ยนะ <laughs> พูดตามภาษาเขานะ <laughs> พูดตามภาษาที่อ่านมา อยากรวยให้เขามั่งยัง ถ้าคนไม่ให้เลยเนี่ย อานิสงส์ของตรงนี้จะไม่มี อานิสงส์ของตรงนี้จะไม่มี ที่เราเกิดมาจนในปัจจุบันนี้ ก็เพราะสาเหตุนั้นแหละก็คือ เราไม่เคยให้ทานมาเลย เราไม่เคยรักษาศีลเลย จึงทำให้เกิดมา ยากจนเกิดมาไม่สวยไม่หล่อเนี่ยนะ แต่ ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นน่ะ บังเอิญ คุณก็มีโชคด้วย <laughs> อย่างเงี้ยนะคุณก็เคยทำทานมา และมันก็มีมูลเหตุหลายอย่าง มีบุญสัมพันธ์กันมาบ้างอะไรบ้างอย่างนี้กับทางพญานาคกับทางปู่เท้า กับ พระพิฆเนศอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีบุญสัมพันธ์กันมาบ้างอยู่ ก็เลยประสบผลสำเร็จ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งตลอดนะแต่ก็ไม่ใช่ตลอด ขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นแหละ ว่าถ้าอยากจะรวย ก็ต้องให้ทาน รักษาศีลถวายผ้าป่า คือบุญกุศลน่ะมันดีทั้งหมดนั่นแหละนะ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์จะ ยกตัวอย่างเอา เพื่อให้ญาติโยมมาถวายทานถวายสังฆทาน หรือว่าให้มาทำบุญด้วยอย่างนั้นไม่ใช่พระพุทธองค์ทรงหมดแล้วอ่ะ ท่านหมดแล้วไปที่ไหนก็มีแต่เทวดาห่อห้อม ล้อมรอบอยู่แล้ว เป็นความกรุณามหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ที่ชี้เหตุชี้ผลให้เรา ดังนั้น ผู้ที่อยากจะรวย <laughs> ก็อย่าไปหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นนะ หนักๆเข้าเป็นสายมูจน ชีวิตพังก็มีอ่ะนะเป็นสายมูชีวิตพังก็มีใน YouTube ในโทรศัพท์นี่เขาก็เคยออกให้เห็นน่ะ นะ ก็มีการสัมภาษณ์อะไรหลายๆหลายๆครั้งแต่ว่าอาตมาก็ไม่ได้จำว่าใครเป็นใครบ้าง ครั้งไหนบ้าง นะ ครั้งไหนๆเราก็ไม่ได้จดไม่ได้จำแต่ว่าก็ฟังดูเพื่อเป็นความรู้ว่าอ๋อสายมูมูผิดที่มูผิดทาง ก็ผิดได้นะ เอาวันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร